เฮ้ยพี่นุ่นนี่ร้านพี่แกเจ๊งแล้วปะ
โอ๊ยนั่นปากเหรอเจน
เอ้าก็มันเรื่องจริงไหมล่ะ
เออแล้วถ้าเรียนจบไปอ่ะจะทำอะไร
ก็ไม่รู้ดิจะเรียนบริหารมาก็คงไปเปิดร้านที่ดังกว่าพี่ละมั้ง <laughs> หยอกหยอกนี่น้องสาวสุดรักของพี่ไง
เฮ้ยอยู่ๆก็อยากเป็นลูกคนเดียว
น้องเสียใจนะเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
ฮัลโหล ว่าไงโบ อยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค ตอนนี้อยู่ชั้นห้า ขึ้นมาเลย โอเคเพื่อนเจอกัน ฮะ อ๋อ ไม่เอาไม่เป็นไร เออ เดี๋ยวถามน้องแป๊บ นี่เจนจะเอาอะไรปะ
ไม่เอาอ่ะ
แอคทำไมอ่ะ แล้วใส่ชุดนิสิตทำไมอ่ะ จบไปนานแล้วนะ
ก็กลับมามอทั้งทีอะเนาะ
โบก็เด่นสุดสมกับเป็นเพื่อนฉันจริงๆเลย
อ่ะแน่นอนแล้วจะกัดกันทำไมเนี่ย
หนูอะฉีดยาแล้วนะแต่พี่นุ่นน่าจะยังอ่ะ เออใช่พี่พอหนูพูดว่าร้านจะใกล้เจ๊งใช่ปะพี่นุ่นก็มาหยุมหัวหนูเลย
แหม ก็อยู่คำพูดคำจาจะให้พูดอะไรต่อ
โอ้ยมันไม่พอหรอกอาหารร้านพี่อะมันธรรมดามากเลย
เราต้องทำอะไรเพิ่มบ้างล่ะ
พี่รู้จักไหที่เหลาปะ เนี่ยพี่ดูดิร้านเนี้ยเขาดีมากเลยอะเขาไม่ได้ใช้รสชาติอาหารดึงดูดคน
ไหตีเลาสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอวิธีกินไหตีเลาในงบ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทสุดคุ้ม ขั้นตอนแรกเลือกซุปสี่ช่อง จากนั้นเลือกซุปมะเขือเทศ อีก สาม ช่องเป็นซุปน้ำเปล่าแล้วเราก็ไปปรุงน้ำซุปกันเลย น้ำซุปเรียบร้อยแล้วไปดูเมนูกันเลย เมนูแรกหมั่นโถทอดรำเส้นกังฟูก็สั่งได้นะ สั่งชุดเล็กคอหมูสไลด์ สามชั้นสไลด์ หมูห่อสาหร่าย ผักปวยเล้ง วุ้นเส้น ผลไม้ฟรี ไอศครีมฟรี เบียร์ฟรี ดนตรีสดที่สาขาเซ็นทรัลพระรามสาม สี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ ทั้งหมดนี้เพียงราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น ยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็จริงนะ นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เห็นพูดอะไรมีสาระ
ก็นั่นแหละพี่แต่หนูไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลียนแบบเขานะ
เข้าใจนะ แต่ต้องทำไงอ่ะ
โอ้ยพูดหูซ้ายทะลุหูขวา ก็อะไรก็ได้ที่มันดึงดูดคนให้เข้าร้านพี่มากขึ้นอะอย่างเช่นแบบ renovate ตกแต่งร้านให้มันมีเอกลักษณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าทำขนาดเนี้ยมันจะดีจริงๆหรอ
มันคือการสร้างความทรงจำให้ลูกค้าไงพี่ ถ้าร้านเราสวยบริการดีเป็นเอกลักษณ์ลูกค้าเขาก็จะจดจำแล้วก็ถ้าเขาถูกใจนะเขาก็จะมาใหม่ด้วย แล้วก็นะ นอกจากจะได้กำไรเพิ่มขึ้นแล้วอะยังทำให้ลูกค้าเราอะได้ engagement แล้วก็ awareness เพิ่มขึ้นด้วยนะพี่
เฮ้ย จริงอ่ะ เรากลับไปเริ่มทำกันเลยดีไหมโบ
ก็เอาดิ จะรออะไรล่ะไปเลยเปล่า